เราจะมาทำโรงเรือนจากโครงเต็นท์เก่ากันนะครับ คลิปนี้ เราเริ่มจากเอาโครงเต็นท์นะครับ มาวางในบริเวณพื้นที่ที่เราจะทำโรงเรือนขึ้นมานะครับ ส่วนขาเต็นท์นะครับ เราเคยเอาไปทำเป็นโรงเรือนเล็กๆไว้ในบ้าน เราก็เลยต้องไปรื้อมาเพื่อเอามาใส่เป็นขาเต็นท์เหมือนเดิมอันนี้เราขึ้นโครงเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ประมาณ สี่ถึงห้า คนในการขึ้นเต็นท์เหมือนกัน วันแรกเราก็พอกันแค่นี้ครับ แล้วก็อันนี้คือผ่านไปประมาณหลายวันแล้วครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูคือข้างซ้ายอ่ะ ผมทำเอากระเบื้องมาล้อมรั้วกับพ่อแล้ว แล้วก็ข้างขวาเนี่ยครับ เราเริ่มเอาหินมาตั้งแล้วแต่ยังไม่เสร็จ ก็ทำเป็นรั้วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการเรียงอิฐต่อให้เสร็จนะครับนี่ อันนี้คือเรียงเสร็จแล้วนะครับ ประมาณห้าแถว ห้าแถวเหมือนกัน ฝั่งนู้นก็เรียงใช้กระเบื้องแค่ตรงนู้นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ เป็นตีไม้ระแนงครับ ให้เป็นแบบซี่ซี่ซี่อย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนตรงนี้ ตรงนี้มันกว้างสองเมตรอยู่นะ สองเมตรกว่าเหมือนกัน เดี๋ยวต้องดูว่าเอาอะไรมาตีนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้คือวันต่อจากที่ผมมาเรียงอิฐเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ทำการยึดโครง เอาไม้แปรยึดโครงแล้วเดี๋ยวมายิงไม้ระแนงกันต่อเลยด้านข้างนี้เราก็ยิงเสร็จไปแล้วนะครับ เราไม่ได้ยิงสุดถึงข้างบนนะครับ เรายิงแค่พ้นระดับสายตาพอนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการยิงข้างหน้า เสมอเท่ากัน ที่เราไม่เอาสุดเพราะว่าเรามันเปลืองไม้อะเอาแค่ แค่ระดับหัวคนก็พอนะ ให้คนแบบว่า ไม่ไม่รู้สึกว่าแบบปีนเข้ามาได้อะไรเงี้ยเพราะว่านี้มันก็เป็นในเขตพื้นที่ส่วนบุคคลอยู่แล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวยิงขึ้นไปนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เอาให้โล่งเลย ไปทำกันต่อครับ อันนี้ข้างหน้าเราก็ยิงเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าพ่อเขาบอกว่าถ้ายิงแนวตั้งก็คือช่องละช่องละหนึ่งแผ่น ยิงแนวตั้งอีกครับ ไม้มันเหลือมันจะแน่นกว่านี้ เราก็เลยบอกว่าโอเค งั้นก็ยิงแนวตั้งต่อกันเลย เสร็จแล้วนะครับ โรงเรือนจากโครงเต็นท์เก่า ทั้งวางแนวหิน แล้วก็ยิงไม้ระแนงนะครับ หรือว่าใครจะทำเป็นแบบขึงสแลนเลยก็ได้นะ ไม่ต้องยิงไม้ เพราะว่า บ้านผมมันไม้เหลือครับ ก็เลยเอามายิง ดีกว่าไปซื้อเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ โรงเรือนจากโครงเต็นท์เก่า